สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันค่ะ ซึ่งคิววันนี้ก็จะเป็นคิวของราศีกุมนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าราศีกุมนะคะ ในด้านการงานการเงินและความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งไพ่ประจำของชาวราศีกุมก็คือไพ่ The Star นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นไพ่ของแรงบันดาลใจนะคะ เป็นไพ่แห่งแสงนำทางของชีวิตนะคะ ฉะนั้นแล้วชาวราศีกุมก็มักจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆอยู่เสมอนะคะ ซึ่งในวิดีโอนะคะก็จะจัดทำเป็นลำดับก็คือการงานการเงินและความรักนะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนอยากดูเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ สามารถคลิกไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีไทม์ไลน์ไว้ให้นะคะ สามารถดูเฉพาะเจาะจงในแต่ละเรื่องที่ท่านสนใจได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ท่านสามารถกดไปที่ความคมชัด เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ได้เลยนะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชมค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มในด้านการเงินกันก่อนเลยดีกว่านะคะ โอเคนะคะ ในด้านของการงานของชาวราศีกุมเนี่ย มองว่า ในเรื่องของการงานก็มักจะส่งผลไปในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ในด้านการงานของชาวราศีกุมมองว่าในเดือนที่ผ่านมาอาจจะเป็นเดือนที่มีความดีขึ้นสักนิดนึงในเรื่องของการงานนะคะ ในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะมีรายได้เพิ่มเติมที่เกี่ยวกับงานที่ท่านทำหรือว่าอาจจะมีตัวเงินหรือว่าได้รับรายรับบางอย่างเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสิ่งที่คุณอยากจะเป็นอิสระก็คืออยากจะเป็นอิสระจากทางความคิดความเครียดนะคะ แล้วก็ เหมือนคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดมากนะคะ คือคุณอยากที่จะทำงานที่ไม่ค่อยมีความกดดันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ในด้านของการงานในเดือนสิงหาคมนะคะ อาจจะเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ทำอะไรใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนฝูง ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเลือกบางอย่างนะคะ ให้กับตนเองนะคะ ซึ่งทางที่เลือกนั้นอาจจะเป็นทางที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่ แต่มองว่าอาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้านะคะ เหมือนกับตอนแรกคุณอาจจะไม่ได้ชอบ แต่ว่าหลังๆไปคุณอาจจะเข้ากับมันได้ดีก็ได้ มองว่าปัญหาต่างๆในที่ทำงานน่ะคลี่คลายลงไปมากแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนนะ อาจจะเป็นความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเองก็ตาม หรือว่ามีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ ทำให้ปัญหาหลายๆอย่างคลี่คลายลงรวมไปถึงตัวงานด้วยนะ บางทีตัวงานที่มันเคยหนักนะคะ ก็มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วความรู้สึกของชาวราศีกุมก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ ยังรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกอ่อนล้า รู้สึกว่างานที่ทำมันอาจจะยังไม่ใช่ แต่มองว่าการงานที่คุณทำอยู่อะค่ะ มันอาจจะมีลู่ทางที่จะพาคุณไปสู่ทางเดินใหม่ๆ หรือว่าช่องทางการทำเงินใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆได้ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มองว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ในด้านของการงาน มองว่าก็จะได้รับการสนับสนุน แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการเปล่งประกายของคุณขึ้นมา จะมีคนเห็นความสามารถความพยายาม แล้วก็ความตั้งใจของการทำอะไรบางอย่างของคุณนะคะ หรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับด้านค้าขายเป็นฟรีแลนซ์นะคะ คุณก็จะโดดเด่นขึ้นมามากๆเลยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะมองว่าคุณอาจจะได้รับแรง support นะคะจากผู้ใหญ่นะ อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะ มีหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมามอบโอกาสนะคะ แล้วก็ทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ใครที่อยากเดินทางนะคะ มองว่าในเดือนสิงหาคมนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง หรือว่ามีลู่ทางทำงานใหม่ๆนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะของชาวราศีกุมอ่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับต้นร้ายปลายดีนะคะ เหมือนกับอาจจะเจออะไรแย่ๆมาเยอะแยะมากมาย และหลังจากนั้นก็จะได้รับแรง support นะคะ แรงสนับสนุน แล้วก็การให้กำลังใจนะคะ มองว่าในเรื่องงานจะนำเงินมาให้ชาวราศีกุมมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงมือขึ้นเลยก็ว่าได้ เหมือนทำอะไรก็จะสมปรารถนานะคะ ที่จริงแล้วสภาพแวดล้อมอ่ะจะเอื้อให้คุณอ่ะเดินไปข้างหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะอาจจะมีบางอย่างที่มันฉุดรั้งคุณอยู่ ก็คืออาจจะเป็นความคิดของคุณนะ คือคุณอาจจะเป็นคนคิดมากคิดหนักนะคะ หรือว่าคิดไม่ตก ฉะนั้นถ้าสามารถผ่อนความคิดลบๆลงไปได้บ้าง หรือว่าความคิดที่มันกังวลกับเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตได้บ้าง มองว่าการงานจะส่งคุณไปให้ถึงฝั่งฝันที่คุณฝันไว้อย่างแน่นอนน่ะนะคะ ในด้านศัตรูหรือว่า คนที่ไม่ชอบเราในที่ทำงานมองว่าในเดือนสิงหาคมนี้ทุกคนจะเป็นมิตรกับเราทั้งหมดเลยนะ ทุกคนจะพร้อมจะมาช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลในที่ทำงานนะคะ มองว่าชาวราศีกุมอ่ะ ในที่ทำงานไม่ได้มีปัญหานะ คุณอาจจะคิดมากไปแค่นั้นเองนะคะ มองว่าช่วงสิงหาคมอ่ะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกุมอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าบางทีบางคนอาจจะมาก บางคนอาจจะน้อยก็แล้วแต่คนไปอะนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีดวงพลิกไปในทางที่ดีนะคะทำมาค้าขึ้น แล้วก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างแน่นอนจริงๆอะนะคะอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยบ้างแหละนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะทำงานแล้วงานนี้อาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอะสูญเสียพลังงานในการใช้ชีวิตไปเยอะมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะอยากจะบอกเหมือนเดิมเลยค่ะว่า งานนี้อาจจะเป็นประตูสู่งานใหม่ๆที่จะทำให้คุณได้เงินมากกว่าเดิม ได้รุ่งเรืองมากกว่าเดิมจริงๆอะนะคะ ในด้านของการเงินของชาวราศีกุมมองว่า อาจจะเป็นเดือนของการจบสิ้นอะไรบางอย่างและเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างนะคะ หากใครที่มีปัญหาในเรื่องการเงินที่มันยืดเยื้อมาเป็นเวลานาน แล้วมันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ เหมือนกับว่าการเงินต้องเป็นในรูปแบบของเดือนชนเดือนอย่างเงี้ย มองว่าในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นเดือนของการสิ้นสุดของปัญหานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมองว่าในเดือนสิงหาคมอ่ะก็ยังต้องเป็นเดือนที่ต้องประคับประคองสถานภาพทางการเงินอยู่นะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้รับการ support และอาจจะได้รับเงินจากแหล่งการเงินใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องการใช้เงินอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าบางทีนะคะในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่มีค่าใช้จ่ายที่มันหลบซ่อนอยู่นะคะผุดขึ้นมาจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ดังนั้นแล้วชาวราศีกุมจะต้องตั้งรับในเรื่องนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะการเงินของชาวราศีกุมนะคะจะดีขึ้นตามลำดับเหมือนที่ได้กล่าวไปนะคะ เรื่องแย่ๆหรือว่าสถานะการเงินแย่ๆจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็จะเป็นเวลาของการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังคงเป็นเดือนที่มันอาจจะดูเหมือนหยุดชะงัก ชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่บ้างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน คุณจะได้รับแรง support นะคะจากคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะ หรือว่ามีความมั่งคั่งทางการเงินนะอาจจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มองว่าชาวราศีกุมต้องระวังเรื่องการใช้เงินแบบปุบปับนะคะ เหมือนเป็นคนใจใหญ่นะ พออยากได้อะไรจริงๆแล้วก็พร้อมที่จะจ่าย ดังนั้นในเดือนสิงหาคมอ่ะขอผลัดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เอาไปไว้ใช้จ่ายในเดือนหน้าสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นนะคะ การเงินอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีความติดขัดได้ มองว่าถ้าผ่านเรื่องราวแย่ๆหรือว่าสิ่งที่มันติดขัดไปได้แล้ว ชาวราศีกุมก็ค่อนข้างที่จะมีสภาพคล่องทางการเงินค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้คงจะเป็นเดือนของการที่ต้องเคลียร์เรื่องราวบางอย่างก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินต่างๆ หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันอาจจะผุดขึ้นมานะคะ หลังจากที่ได้เคลียร์ปัญหาเหล่านั้นไปแล้ว ก็จะเป็นเวลาของการได้รับผลกำไรแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ้าพูดโดยรวมเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกุมอะมองว่าการเงินของชาวราศีกุมอะจะเป็นช่วงของการที่จะต้องเคลียร์ปัญหาบางอย่าง อาจจะเป็นปัญหาหนี้สินเก่าๆ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่จะต้องจำเป็นต้องใช้จ่ายนะคะ ซึ่งมันจะหมดไปในเดือนสิงหาคมนี้ ดังนั้นเดือนหน้าของคุณอะก็จะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้น อาจจะดูเหมือนว่าเดือนนี้ของคุณอะอาจจะเป็นเดือนที่มันดูว่าหยุดชะงักไม่เดินหน้าไปไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะค่ะ ในระยะเวลาที่หยุดชะงักเนี้ยจะเป็นเวลาที่คุณอะจะได้เคลียร์ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้หมดสิ้นไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กันอีกครั้งนะ มองว่าสถานะทางการเงินในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ได้มีอะไรแย่นะคะ หากจะแย่ก็เพียงแต่ว่าอาจจะต้องชำระล้างสิ่งเก่าๆเพื่อเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านความรักกันบ้างนะคะ ว่าความรักของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ในด้านความรักของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ มองว่ายังไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่กับคนรัก ในเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครืออยู่ หรือบางทีอาจจะมีตัวเลือกบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมา ซึ่งคุณอาจจะเลือกโดยที่คุณอาจจะไม่ได้เต็มใจหรือว่าอยากจะเลือกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเดือนสิงหาคมมองว่าอาจจะเป็นเดือนของ passion ในเรื่องของการงานมากกว่าในเรื่องของความรักนะ มองว่าความรักอาจจะเป็นเดือนที่เหมือนเป็นเดือนที่ต้องเคลียร์ปัญหาบางอย่าง เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่มันมีปัญหาหรือว่าเรื่องบางเรื่องเข้ามาทำให้ต้องหนักหนักใจ หรือทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักลง ฉะนั้นถ้าใครที่มีคู่นะคะ ก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆพูดกัน เพราะมีเกณฑ์เหมือนกับว่าในเดือนสิงหาคมเนี้ยอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยลงรอยกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องระวังคำพูดด้วย ส่วนคนโสดแล้วมองว่าเดือนสิงหาคมนี้ถ้ายังโสดต่อไปก็คงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้มีความสุขนะคะ เพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นเดือนของความวุ่นวายและคาราคาซังมากพอสมควรในเรื่องของความรักอะนะคะใครที่มีคนคุยอยู่นะคะ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนของการประเมินความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นเดือนของการที่อาจจะมี passion ในด้านความรัก หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะตัดสินใจว่าจะไปต่อกับคนคนนั้นหรือไม่นะคะ ถ้ามองโดยหน้าไพ่นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนของการตัดสินละว่าจะไปต่อกับเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ ซึ่งการตัดสินใจทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะ ว่าคุณจะไปต่อกับเขาหรือไม่ สำหรับคนมีคู่นะคะในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของการประคับประคองค่ะแล้วก็เป็นเดือนของการประเมินความสัมพันธ์พูดจากันด้วยเหตุและผลมากๆกันนะคะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ใดๆแล้วในท้ายที่สุดก็จะมีการคุยกันและหาทางออกให้กับปัญหานะคะ ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่เหมือนที่ได้พูดไปนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นเดือนของการที่ เอ่ออยู่เป็นโสดแล้วมีความสุขอาจจะมีคนแวะเข้ามาบ้างแล้วก็อาจจะมีคนที่ให้คุณได้ประเมินความสัมพันธ์บ้างแต่ว่าใดๆแล้วมองว่า เขาอาจจะยังไม่ใช่คนนั้นสำหรับคุณนะคะอาจจะมีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เปิดเผยตัวตนของเขาออกมาชัดเจนนะคะแต่ตัวคุณแล้วเรามองว่าคุณค่อนข้างที่จะเรื่อยๆให้กับชีวิตไม่ได้อยากจะมองหาใครเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นน่ะนะคะสำหรับคนโสดแล้วรู้สึกว่าอยู่เป็นโสดแล้วมีความสุขมากกว่าจริงๆสำหรับชาวราศีกุมนะคะ โดยรวมแล้วมองว่าในเดือนสิงหาคมของชาวราศีกุมในเรื่องของความรักอาจจะเป็นเดือนที่จะต้องสะสางเรื่องราวต่างๆเป็นเดือนของการมีสติในการใช้คำพูดนะคะแล้วก็เป็นเดือนของการ ใช้เหตุและผลในการประเมินความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นซึ่งก็แล้วแต่ชาวราศีกุมเลยว่าจะคอนโทรลความสัมพันธ์อย่างไรนะคะส่วนคนโสดก็มองว่าอาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกใจคุณนะคะใดๆแล้วคุณก็อาจจะมี passion ในเรื่องอื่นมากกว่านะคะและนี่ก็จะเป็นเรื่องความรักของชาวราศีกุมนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ